สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้เนาะจ้าเอเอ่อก็จะไปทำบุญเนาะพี่น้องเนาะพอดีเอ่อ เจ้าของร้านไทยเนาะจ้าเพิ่นเอ่อนิมนต์พระมา จากเมืองหลวงเนาะจ้าจากโคเปนเฮเกนคือบ้านพวกเอจะห่างจากเมืองหลวงอยู่ประมาณเกือบเกือบร้อยห้าสิบกิโลบ้านจริงๆแล้วอ่ะห่างจากโคเปนเฮเกนร้อยห้าสิบแต่ว่าร้านไทยก็ ตีไปซะร้อยยี่สิบห้าเนาะเพราะว่าเอต้องขับรถเข้าไปประมาณยี่สิบห้ากิโล กว่าจะเข้าไปถึงเมืองเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์จ้าพี่น้องจ้าวันอาทิตย์ เอ่อซึ่ง เป็นวันอาทิตย์แล้วเอจะ กะเริ่มตั้งแต่มื้อคืนแล้วล่ะเริ่มเฮ็ดเอ่อป่นเห็ดเนาะจ้าเพราะเอก็ เฮ็ดเขาเอิ้นหยังล่ะ ดาดเห็ดใส่กระทะไว้แล้วก็เอ่อดาดบักพริกดาด เขาเอิ้นหยังจี้นั่นแหละเนาะจี้บักพริกจี้เห็ด จี้เอ่อกระเทียมเนาะจ้าพริกดิบเนาะจ้าเอจะใส่พริกดิบ ไว้เนาะจ้าแล้วก็ตำป่นเห็ดเนาะจ้าเอเฮ็ดป่นเห็ดไปมื้อนี้ ก็สิ มาแบ่งบุญให้เพื่อนๆทุกคนเนาะจ้าเนาะมาหับมารับบุญนำกัน มาเอาบุญนำกันเนาะพี่น้องจ๋ามื้อนี้เอบ่รู้ว่าเอจะได้เฮ็ดคลิปหลายปานใดเพราะว่าโทรศัพท์เอก็ยังใช้บ่ทันได้ เอ่อเครื่องนี้เป็นเครื่องที่เอบ่ได้ บ่ได้มีเอ่อข้อมูลเกี่ยวกับช่อง YouTube เลยแต่ว่าเอจะลองพยายามเอ่อ ตัดต่อแล้วก็โหลดเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเอเฮ็ดบ่เป็นเอาตรงๆก็คือเอบ่มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ ที่เริ่มใช้คอมพิวเตอร์ก็แค่ตอนที่เอ่อเริ่มมาเรียนหนังสืออยู่เดนมาร์กเนาะจ้ะเนาะเมื่อก่อนนี่ก็ ใช้แค่เป็นบางอย่างเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ผ่านเอ่อ YouTube แต่ว่า เป็นเอ่อเป็นการตรวจสอบอิหยังต่างๆหลังบ้านเอใช้คอมพิวเตอร์อยู่จ้ะแต่ว่านี่ล่ะก็คือปัญหาของเอนี่ล่ะเป็นอันว่ามื้อนี้เนาะจ้ะเอจะพาไปทำบุญ จะพาไปทำบุญแล้วก็เอ่อ ก็จะเป็นการไปรับ สาวๆบ้านเอ่อช่องอีสานเดนมาร์กด้วย สามสาวแม่ลูกเนาะจ้ะเนาะแม่ลูกอ่อน สามสาวไปนำเนาะจ้ะเนาะก็สิไปนำกัน ซึ่งเอ่อช่องนั้นเพิ่นปังแล้วเนาะจ้ะ <laughs> เพิ่นดังแล้ว ก็สิไปนำกันจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่า ทางผ่านอยู่แล้วเนาะจ้ะเอก็แค่แวะรับเอาเด็กๆซื่อๆแม่เพิ่นก็ไปนำอยู่มื้อนี้เขาจะมีการประกวดเด้ประกวดเอ่อ ชุดไทยแต่ว่าเอบ่ได้แต่งชุดไทยไปเพราะเอบ่มีชุดไทยเนาะพี่น้องเนาะคือปะเอก็หุ่นบ่ได้เหมาะสมสำหรับชุดไทยว่าซั่นเถาะ ก็คือไปชุดธรรมดาจ้ะป่นเห็ดกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็จะนึ่งเป็นข้าวเหนียวดำซึ่งเอโหลดเอ่อคลิปผ่านเอ่อ iPad ไปแล้วมื้อเช้านี้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วล่ะจ้าว่าเอ่ อ ป้าเอเฮ็ดหยังไปไปวัดเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดหยังไปบ้านเออไปร้านไทยเนาะจ้ะเนาะเป็นร้านไทยเนาะจ้ะเนาะ กะกะเคยมีหลายครั้งที่แบบว่า <laughs> หิวข้าวเลิกโรงเรียนมาหิวข้าวก็แบบจะโทรไปสั่งผัดไทยเนาะป้าเอเป็นคนชอบกินผัดไทย กะกะจะโทรไปสั่งผัดไทยป้าเอเลิกบ่ายโมงจั่งซี้นะหิวข้าวแรงจ้ะบ่ได้ห่อข้าวบางมื้อก็บ่ได้ห่อข้าวไปโรงเรียน สิสั่งผัดไทย สรุปแล้วเขาเปิดบ่ายสองป้าเอก็บ่ายโมงครึ่งก็กลับบ้านเลยจ้ะหิวแรงจ้ะ ก็นี่ล่ะจ้ะก็ขำๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ ก็ดีจ้ะเพราะว่าร้านเพิ่นบ่ได้อยู่ไกลจากหม้องโรงเรียนดอกเพราะว่าก็ขับรถประมาณกิโลกว่าๆนี่ล่ะก็ฮอดร้านแล้วถ้าถ้ามื้อใดสะดวกก็เดี๋ยวจะพาไปเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะเอขอรอเป็นเอ่อรอโทรศัพท์เอมาก่อนเอจะพาไปเฮ็ดคลิปร้านเพิ่นร้านเพิ่นสวยมากพี่น้องจ๋าเพิ่นแบบดีไซน์ร้านได้แบบว่าสวยมากๆเนาะจ้ะ นี่ล่ะไอ้คนไทยเนาะจ้ะเนาะคนไทยก็คืออุดหนุนกันเกื้อกูลกันเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของเอ่อคนอยู่ละแวกนี้เนาะจ้ะเนาะซึ่งแบบว่ามีความ เขาเอิ้นหยังล่ะ เอื้อเฟื้อต่อกันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอ่อ เอ๊ะก็ใกล้ฮอดบ้านเอ่อช่องอีสานแล้ว ใกล้ฮอดบ้านเพิ่นแล้ว เพิ่นไอ้นี่เนาะเอไอ้ บ้านเอจะอยู่ ริมทะเลจ้ะริมทะเลเอต้องเข้าไปในเมืองอีกหน่อยนึงเนาะเอก็จะขับรถเข้าไปนี่ล่ะไอ้ไปรับเพิ่นก่อนก่อนที่จะ เป็นทางผ่านเนาะบ่ได้ไกลจาก กะบ่ไกลก็อยู่กลางๆพอดีจ้ะอยู่ระหว่างกึ่งๆกลางๆจักหน่อยนี่ล่ะหย่อนๆไปทางเมืองพู้นล่ะบ้านเพิ่น บ้านเพิ่นก็อยู่ริมทะเลคือกันจ้ะแต่ว่าคือประเทศเดนมาร์กเป็นเกาะเนาะพี่น้องเนาะก็สิมา คือมันบ่ได้แบบว่า เฮาอันนี้บ่ได้เนาะจ้ะเอถ้าเอบอกว่าบ้านอยู่ริมทะเลจั่งซี้เขาก็แบบว่าคือประเทศเดนมาร์กเป็นเกาะซึ่งทุกคนก็คืออยู่ริมทะเลเกือบหมดล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็สิมีแหน่แบบอยู่ห่างๆจักหน่อยแต่ส่วนมากก็ ถ้าเป็นบ้านพวกบ้านเอ่อเขาเอิ้นหยังล่ะบ้านพักร้อนหยังซี้นะส่วนมากเพิ่นก็สิหาเฮ็ดอยู่ริมริมทะเลเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเนาะเอจะพาไปเลาะเบิ่ง มื้อนี้ก็คือแบบว่าพอดีเอ่อ เพิ่นเขาเอิ้นว่าหยังล่ะเพิ่นเอ่อ เพิ่นนิมนต์พระมาเพิ่นเปิดร้านได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะจ้ะช่วงโคโรนาล่ะเพิ่นเปิดร้านเนาะแต่เพิ่นก็ว่าขายดีอยู่พี่น้องจ๋าเพราะว่าประเทศเดนมาร์กเขาก็เริ่มเปิดเปิดประเทศแล้วนะ บางอย่างก็คือแบบว่าจัดงานจัดหยังจั่งซี้ได้แหน่แล้วนะ ก็เลยแบบว่าเพิ่นก็ค่อนข้างจะแบบว่าลูกค้าจะหลายเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะจ้าอีกเอ่อ อีกเอ่อเอก็สิพยายามลองเบิ่งเนาะจ้ะว่าเอจะเฮ็ดได้บ่ตัดต่อคลิปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็บ่แม่นแนวง่ายเดะสำหรับคนบ่เป็นสำหรับคนเป็นก็โอ๊ยหลับตาก็สิคราวเดียวเนาะพี่น้องเนาะเอเฮ็ดบ่เป็นน่ะนะก็เอสิว่าเอเอค่อนข้างจะแบบว่า ยากจักหน่อยเพราะเอเฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าถ้าเอเฮ็ดเป็นก็สิบ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าก็ท่าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเอสิเฮ็ดได้บ่ <laughs> เอก็ลุ้นลุ้นคือกันพี่น้องจ๋าลุ้นไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็อากาศอึมครึมจ้ะข้างนอกสิบสี่องศาจ้ะป้าเอก็มีเสื้อกันหนาวมานำเสื้อกันหนาวมาผ้า ผ้าอันนี้ก็ ผ้าพันคอเนาะเป็นผ้าแบบห่มไหล่เนาะจ้ะเนาะเอามาเพราะอันนี้อุ่นดีมากก็เอามาไว้ถ้าปกไหล่ปกหยังถ้าเอบ่เอาเสื้อกันหนาวลงรถเนาะจ้ะเนาะเอก็สิเอาผ้าผ้าแพรเนาะจ้ะลงไปนำ ก็สิเบิ่งสาวๆเนาะจ้ะนี่ก็จะเลี้ยวเข้าใกล้ฮอดบ้านเพิ่นแล้วล่ะ ใกล้ฮอดบ้าน สาวๆแล้ว มีแต่คนถามหาป่นเห็ดป้าเอว่าซั่นว่าป่นเห็ดป้าเอน่ะ <laughs> ก็รอเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเอก็หวังว่าทุกคนจะแบบว่า ตื่น ก็นานแล้วจ้าโดนๆจะเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะล่าสุดที่เอ่อจัดงานที่แถวๆบ้านเอนี่ก็น่าจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาที่แล้ว พฤษภาที่ผ่านมาเนาะอันนี้ก็จักเดือนแล้วพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา สี่เดือนแล้วจ้าแถวบ้านบ่มีงาน บ่มีงานแบบว่านิมนต์พระมาจั่งซี้นะ บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย เป็นตานอนเว้น <laughs> บรรยากาศเป็นตานอนเบน เนาะจ้าเดี๋ยวพาเบิ่งทางไปบ้านเพิ่นเนาะ นี่จ้า มีทุ่งดอก ดอกอีหยังบูเอว่าเอิ้นบ่ถูกดอกสีเหลืองบ้านเพิ่นอยู่ริมทะเลเนาะพี่น้อง อันนี้บ้านเอ่อ ช่องอีสานเดนมาร์กเนาะ เอ้า ก็จะมีรถ รถแต๊กๆจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวให้เพิ่นไปก่อนเนาะเดี๋ยวจะเลี้ยวเข้า อ๋อเพิ่นเลี้ยวให้เอก่อนเอาเอไปจ้ะเอไป จะค่อยๆไปเอา เพราะว่าถนนแคบเนาะพี่น้องจ้าถนนเพิ่นจะแคบน้อยนึง ถนนมันจะแคบเนาะเอก็จะแบบเนาะ โอเค บ้านเพิ่นก็จะมีกังหันเนาะจ้ะเนาะกังหันเห็นบ่พี่น้องน้ำเด้นั่นอยู่ทางทางหลังนั่นเป็นน้ำเป็นทะเลจ้ะ บรรยากาศดีมากเลยบ้านเพิ่นปลูกผักปลูกหญ้ากินดีดีพี่น้องเลี้ยงหมูพร้อมจ้า เดี๋ยวจะเลี้ยวตรงนี้เนาะเลี้ยวตรงนี้ไปนิดนึงเนาะจ้ะ อันนี้คือถ่ายบรรยากาศบ้านเนาะจ้ะ ทางไปบ้านเพิ่น บรรยากาศดีดีพี่น้อง แบบว่าเป็นส่วนตัวดีมาก ทุ่งดอกสีเหลืองทั้งสองฝั่งเลยจ้ะ แต่ว่าพอดีกล่องเอมันจะเอียงไปทางขวา เยอะจักหน่อยเนาะ เนี่ย จะเลี้ยวเข้าตรงนี้เนาะ เลี้ยวซอยนี้ ไปไปสิพาไป <laughs> ปานนี้เด็กน้อยก็สิจมแล้ว ป้าเอเมื่อไหร่จะมา เห็นบ่พี่น้อง ดอกเหลืองๆน่ะ ทางไปบ้านเพิ่น บ้านเพิ่น อันนี้ก็ป่าบ้านเพิ่นเด้นี่ป่าเพิ่น เป็นป่าของ เอ่อ ของพ่อเพิ่นนะ ของ เอ่อ ของฝาเนาะ ฝา ถ้าเบิ่งว่าสาวๆเนาะจ้ะ จะถึงแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งกันพี่น้องจ้า มาฮอดแล้ว เลทไปสิบกว่านาที เลทไปสิบกว่านาทีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งกันสาวๆ เตรียมตัวรอแล้ว แอนยามาก่อนหมู่ เดี๋ยวไปขอกลับรถก่อน Kan du vente lige, skat? Jeg skal dreje bil først, ikke også? Ja.
Jeg kan godt se den her klip.
Ja. <laughs> เพิ่นว่าเห็นป้าเอเฮ็ดคลิปอยู่เด้เพิ่นว่า เนาะ สาวๆเนาะจ้ะ สาวๆ มาแล้ว
สวรรค์ก็เพราะว่าทำดีแล้วที่จะไปมันก็คือที่ไปที่ดีพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้ แล้ว นิรยะแปลว่าความเศร้าหมองความทุกข์ใจนี่ที่แปลว่านิรยะที่แปลว่านรกนรกน่ะ เขามีความเศร้าหมองเขามีความทุกข์ใจวะ นี่สมมติเขาก็มี สามีเห็นพอดีเขาก็มีเขาก็ทุกข์ใจคือกันเป็นว่าล่ะนั่นละนรกอยู่ที่นี่ไม่ใช่ตายแล้วถึงจะไปนรกนะคุณโยม มันเป็นเดี๋ยวนี้อากาลิโกเป็นปัจจุบันนี้แล้วก็ไปกับจิตจิตเราไปที่ไหนเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าจิตเตอสังกริเถ สุคติปฏิกังขาถ้าอสังกริเถสังกริตแปลว่ากิเลสอสังกริตไม่มีกิเลสก็สุคติเป็นที่หวัง คือถ้าหากจิตของเราไม่เศร้าหมองแล้วสวรรค์ก็เป็นที่ไป ถ้าจิตเตสังกริเถทุกขติปฏิกังขาถ้าหากจิตของเราเศร้าหมองนรกก็เป็นที่ไปเพราะฉะนั้นคุณโยมให้เข้าใจใหม่ว่าไม่ใช่ตายแล้วถึงจะไปสวรรค์ไม่ใช่ตายแล้วถึงจะไปนรกใจของเราถ้ามันเศร้าหมองก็คือนรกปัจจุบันอยู่แล้ว ใจของเรามีความปิติยินดีก็คือบุญอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นปัจจุบันมันก็มีอนาคตก็มีเหมือนกับเราวันนี้วันนี้ถ้าเรารวยพรุ่งนี้คุณโยมก็รวยนะ ถ้าวันนี้จน พรุ่งนี้ก็จน ถ้าชาตินี้จน ชาติหน้าก็จนอยู่ดี ไม่ใช่ว่าโอ๊ยตายแล้วคงจะดีขึ้น คอเกา มันสิเอาอย่างว่าดี มัน
กว่าเก่า
ถ้ามันบ่มีดี มันดีเพราะว่ามันดี เพราะมีเหตุให้ดี มันถึงดี มันไม่ใช่ดีขึ้นลอยๆนะ มันดีเพราะว่าเราทำเหตุดี เดี๋ยวพวกเรามานั่งที่นี่ก็มาสร้างคุณงามความดี เพราะฉะนั้นดีชั่วก็ตัวเรา ดีชั่วก็ตัวเขาให้เอาอยู่ที่ใจ สวรรค์อยู่ที่ใจ
ขอบคุณนะจ้าที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปนำเด้อสวัสดีจ้า